ฮัลโหลเทโจสนะฮะก็คือเคยหัวเราะกับการเล่น ROV แบบ lag ๆไหมล่ะครับ วันนี้เรามีแอปพลิเคชันมานำเสนอนะฮะ ขายของนิดนึงฮะ ก็คือโปรแกรม NOX cleaner ครับ เป็นแอปพลิเคชันขนาดเล็กของ Android ฮะ สามารถล้างข้อมูลที่ไม่จำเป็น สามารถกำจัดไฟล์ขยะได้อย่างรวดเร็ว สามารถย้ายหรือลบแอปที่มีประโยชน์ได้ทันทีเลยครับ ที่ซ้ำและคล้ายคลึงกันแบบอัตโนมัติฮะ ที่สำคัญคือแอปไม่มีโฆษณาเด้งมาให้ด้วยนะฮะ เป็นแอปแบบปลอดโฆษณากันเลยทีเดียว แอปนี้มันทำให้สามารถเพิ่มความเร็วของโทรศัพท์ของคุณ ภายในการคลิกแค่ครั้งเดียวผม ชนิดแบบ one stop service เลยทีเดียวฮะ จัดระเบียบรูปภาพภายในแกลเลอรี่ของเราได้ด้วยครับ ก็สำหรับใครที่สนใจแบบหาโปรแกรมมาเคลียร์พวก cache หรือพวกไฟล์ขยะก็โปรแกรมนี้เลยครับผม NOX cleaner ฮะ ก็ถ้าเกิดพูดขนาดนี้แล้วเราต้องลองมาเล่น ROV แล้วกันว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะฮะหลังจากที่เราเคลียร์พวกไฟล์ขยะเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันฮะ ก็ไม่พูดเยอะผมเจ็บคอฮะ เรามาเริ่มเลยแล้วกันฝั่งนู้นก็มีผู้หญิงนะผมวันนี้ผมมากับเพื่อนผมเว้ยบอกเลยว่าสายโหดทั้งนั้นเลยฮะ ผมจะเล่นตัวนี้กัน ซึ่งนั่นก็คือเทพยอน skin legend นะฮะ ถ้าถามว่าเล่นไหมก็คือไม่เป็นหรอกครับผม ส่วนเพื่อนผมก็คืออาตุกี้นะฮะอาตุกี้เล่นมาเกงก้าผมมาเล่นเป็นตัวเดียวฮะ แล้วก็ PK เล่นมอตอสนะฮะไปลุย พวกนี้เป็นเพื่อนที่มหาลัยผมเองฮะ พวกนี้มาเล่นเก่งไว้เลยชวนมาทำคลิปครับผม มาผมแค่ skin ก็แบบขู่เต็มที่แล้วฮะไปเพื่อน ดูครับผมจังหวะบวกแบบนี้ก็ยังไม่กระตุกนะฮะ บอกแล้วว่า NOX Cleaning นี่มันดีจริงๆเลยฮะครับผมไปจังหวะนี้เรา kill ไปก่อนเรียบร้อยครับผม มอตอส kill ไปหนึ่งฮะ เฮ้ยเราก็ฆ่าได้นี่หว่าเป็นกูฆ่าตอนไหนวะเนี่ย ของจริงครับผมยอนฆ่าไปแล้วหนึ่งศพนะฮะ จังหวะนี้เราจะดักป่านะฮะรอคนโลภเข้ามามาแล้วผมมอตอสหนึ่งตัวมาเข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับเสร็จสิครับผม จังหวะนี้เอาไปก่อนหนึ่งตัวเฮ้ยแหวนวิ่งไปแล้วว่ะไม่ได้ไม่ได้แล้วเราไม่เกือบจะตายแล้วกูเลือดเหลือนิดเดียวแล้วถอยก่อน บ้าจริงเฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมามาเกงก้าจะเอามังกรเหรอเอามังกรเหรอเดี๋ยวโจมแรงจังหวะเรียบร้อยผมหนึ่งตัวฮะจังหวะนี้ตามตามตามก็เราก็ตามไปถึงที่สุดนะฮะจังหวะนี้เก็บไปหนึ่งตัวครับผมสำหรับใครที่กระตุกก็สามารถโหลด NOX มาได้นะฮะมันทำให้แบบเล่น ROV ได้ลื่นขึ้นแบบผมเลยฮะก็คือตอนนี้ก็ เห็นไหมกระตุกไหมก็ไม่กระตุกนะฮะแบบพวกแอปล้างเครื่องมันก็จะมีแบบโฆษณาแฝงใช่ไหมฮะแต่อันนี้ไม่มีโฆษณาเว้ย ปลอดโฆษณามาก หรือแบบพวกย้ายลบแอปก็ไม่ปัญหาเอ้ยเราคายอนก่อนแล้วกันนี่เอายอนไปก่อนเดี๋ยวพึ่งโฆษณาก่อนหรือในกรณีที่แบบเราแบบบริหารเครื่องไม่เป็นใช่ไหมฮะก็โหลดแอปนี้มาได้มันก็จะมีระบบแบบกำจัดไฟล์ขยะอะไรแบบนี้นะฮะกูเล่นยอนกูก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะนาทีระทึกผมเอามังกรครับเฮ้ยเขาบวกกันแล้วเว้ยเขาบวกกันแล้วเราจะเข้าแบบฟิวซันไปหนึ่งดอกครับผมเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ได้มังกรด้วยครับไปลุยลุยลุยเพื่อนเราเห็นตอนนี้เราเห็นยอนยืนยิงอยู่ข้างล่างนะครับผมเราจะเอายอนไว้ไปไหนลูกไปไหนลูกตอนนี้เราใช้แผนการซุ่มป่านะฮะรอมันมาเราก็จะแบบสู้หก มามามึงมาเหอะมาเมื่อไหร่แล้วก็เสร็จแน่นอนครับผมจังหวะนี้ฮะร้อยมันเคลียร์คลิปกันเสร็จก่อนเลยมอตอสเหรอมอตอสเหรอมาดิมาดิมาดิมันยังไม่รู้ยังรู้เรียบร้อยเข้าไปเพื่อนบวกแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้เอาไงฟิลซันไม่โดนยอนยอนยอนยังไงยอนเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะยอนเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ไปหนึ่งตัวชิปหายแล้วครับผมแวนมาฮะถอยก่อนแล้วกันไอ้บ้าเดียวเดียวเดียวเรียบร้อยครับผมแม่ ตายเฮ้ยขอบใจมากอาตุกี้ที่มาช่วยเรานะฮะ อาตุกี้ไปแล้วเว้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย คีปตีแตกอะฮะ ก็เรียบร้อยนะผมสำหรับคลิปนี้สำหรับโปรแกรม NOX cleaner นะฮะไปโหลดกันได้เห็นไหม MVP icebarber ครับผมยอนฮะ เอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า ฝากร้านผมด้วยนะฮะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยดูวิธีโหลดแอปก็ง่ายๆนะฮะเข้าไปใน Play Store ครับผมหลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า NOX cleaner ฮะมันจะขึ้นเป็นอันแรกเลยเว้ยหลังจากนั้นก็เตรียมกดดาวน์โหลดเลยครับผมอันนี้ผมติดตั้งมาแล้วเว้ยงั้นเราลบก่อนแล้วติดตั้งใหม่ก็ติดตั้งครับผมตามนี้เลยฮะก็อย่าลืมมาโหลดกันได้นะสำหรับโปรแกรม NOX cleaner ครับของเขาดีจริงครับผมบ๊ายบาย